ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ขีดเส้นปปช 15 วันวีระเอาจริงขอศาลออกหมายจับก็ตามที่ทราบข่าวออกมานะครับว่าคุณวีระได้เอามาโพสต์เรื่องของปปชนะครับที่ศาลมีคำสั่งปรับปปชนะครับคนละก็ตัวปปชอีกสำนักงานปปช 5,000 และก็คณะกรรมการอีกคนละ 5,000 บาทฐานที่ขัดคำสั่งศาลและก็ไม่ตามคำสั่งศาลซึ่งล่าสุดนี้นะครับข่าวที่ออกมาว่าคุณวีระไปดูข้อกฎหมายและอะไรทั้งหมดแล้วให้เวลา 15 วันถ้ายังไม่ยอมเปิดเผยเอกสารหลักฐานที่คุณวีระยื่นไปและคำสั่งที่ศาลให้ทำแล้วทางปปชไม่ทำเนี่ยก็จะขอศาลเนี่ยออกหมายจับนะครับออกหมายจับทันทีเพื่อจับไปคุมขังเพื่อให้ทำตามนั้นนี่แหละครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ปปชนะครับเป็นหน่วยงานองค์กรอิสระที่ตรวจสอบนะครับใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายตรวจสอบว่าใครทำผิดกฎหมายหรือเปล่าทำผิดเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าแต่ปปชเองกลับไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพศาลไม่เคารพการตัดสินของศาลไม่เคารพคำพิพากษาของศาลมันคืออะไรแล้วแบบนี้ปปชจะเชื่อมั่นได้ไงแล้วจะให้ประชาชนเชื่อมั่นกฎหมายเคารพกฎหมายได้ไงในเมื่อปปชยังไม่เคารพกฎหมายซะเองยังไม่เคารพศาลซะเองยังไม่ทำตามคำสั่งของศาลซะเองแบบนี้มันจะได้ยังไงนะครับก็อย่างล่าสุดนี้ก็อย่างที่บอกว่าขีดเส้นปปช15 วันวีระเนี่ยเอาจริงขอศาลออกหมายจับ 11 พฤษภาคม 2567 นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันโพสต์เฟซบุ๊กว่าปปชแพ้คดีซ้ำซากอย่าบังอาจลองดีท้าทายอำนาจศาลอีกเลยหลังจากปปชได้รับคำสั่งจากศาลปกครองกลาง ลงวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เกี่ยวกับการปฏิบัติตามนะครับคำบังคับของศาลปกครองเรื่องคดีพิพาทเกี่ยวกับนะครับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กำหนดนะครับให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัตินะครับที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรนะครับควรต้องรีบปฏิบัติตามคำสั่งศาลทันทีหลังจากปปชได้รับทราบคำสั่งดังกล่าวแล้วต้องรีบจัดการส่งเอกสารทั้งสารรายการตามที่คณะกรรมการวินิจฉัยและเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาขาสังคม การบริหารราชการแผ่นดินและการบังคับใช้กฎหมาย ได้มีคำวินิจฉัยที่สเสือคควาย333นะครับทับ2562ลงวันที่22สิงหาคม2562ให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่1สำนักงานปปชโดยเลขาธิการปปชเป็นผู้รับผิดชอบ ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารทั้ง3รายการพร้อมทั้งให้สำเนานะครับที่มีคำรับรองถูกต้องครบถ้วนแก่ผู้ฟ้องคดีนายวีระสมความคิดแต่จนถึงวันนี้ปปชก็ยังไม่ปฏิบัติตามคำบังคับของสำนักงานข้อมูลข่าวสารและตามคำพิพากษาของศาลสูงสุดคดีแดงที่นะครับ224/256 ดังนั้นหากนายวีระสมความคิดผู้ฟ้องคดียังไม่ได้รับเอกสารทั้ง3รายการดังกล่าวอย่างถูกต้องและครบถ้วนภายใน15วัน นับแต่ปปช.ได้รับทราบคำสั่งนะครับจากศาลปกครองกลางลงวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นายวีระก็จะ จำเป็นนะครับจะต้องไปยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับผู้ฟ้องคดีที่1นะครับเลขาธิการปปช.และผู้ถูกฟ้องคดีที่2กรรมการปปช.ที่กระทำความผิดร่วมกันลงมติไม่ให้เอกสารทั้ง3รายการแก่นายวีระสมความคิดมาขังไว้จนฝ่าจะปฏิบัติตามคำบังคับของศาลอย่างถูกต้องและครบถ้วน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นนะครับผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจะพ้นจากหน้าที่ทันทีและอาจต้องติดคุกยาวตามคำพิพากษาของศาลคดีทุจริตด้วยนอกจากนี้นายวีระเตรียมที่จะยื่นเรื่องเพื่อส่งศาลฎีกานะครับให้พิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 237 ต่อไปซึ่งหากศาลรับเรื่องไว้พิจารณาคณะกรรมการปปช.ก็จะที่กระทำความผิดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีบังอาจท้าทายอำนาจศาลก็จำเป็นจะต้องได้รับโทษอย่างสาสมนะครับอันนี้แหละก็ต้องบอกว่าวันนี้แหละครับนะครับถ้าเกิดวันนี้ศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ทำการรับไว้พิจารณาตามมาตรา 237 นะครับปปช.นะครับรับประกันได้เลยว่าเดือดร้อนแน่ๆและก็ต้องเชื่อมั่นในเรื่องของศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่านะครับสถิตยุติธรรมจริงนะตามข้อมูลจริงตามหลักฐานจริงและที่แน่ๆนะครับถ้าไปส่งเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ผิดอย่างแน่ๆเพราะอะไรครับศาลปกครองกลางสูงสุดเนี่ยได้มีคำสั่งนะในการสั่งปรับเท่ากับสั่งปรับเท่ากับมีการกระทำความผิดแล้วใช่หรือไม่งานนี้บอกได้เลยครับปปช.คงจะรอดยากคุณทำอะไรไว้ณยุคนี้สมัยนี้ประชาชนไม่ได้กลัวคุณประชาชนพร้อมต่อสู้นะครับเพื่อจะเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากประเทศครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ